นี่ไงซื้ออะไรมานั่ง
วันนี้มาขอเดินตลาด เดินตลาดหาของที่เราอยากกิน ยังหาไม่เจอเลย ยังหาสิ่งที่เราไม่เจอเลย แต่ของกินเยอะๆเนาะ อยากได้ปลาสลิดแต่ขี้เกียจไปไกล มาเดินดูแถวนี้จะมีไหมปลาสลิด ปลาสลิดแดดเดียว อุ้ยลองกองสวยน่ากินโลละ60 บาท ลองกองนี่มีอะไรกิน อันนี้อาหารอีสานนะ อันนี้มีหมก มีหมกอะไรนี่ หมกยังนี่ หมกปลาซิว
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
หมกปลาซิวกับหมกไอ้
รอสักครู่นะคะ
อันนี้หม
อันนี้80 บาท
กปีหมกหัวปีใส่ยังเนาะหมก แม่ค้าหมกหัวปีใส่ยังนี่
ซ้ายมือหันให้หนูดูหน่อย ไข่ปลาไหมคะหรือนอนหนู
ไม่ทราบ
ให้หนูดูสิอีกทีสิ
ตัวนี้
ไก่ปีค่ะ ก็ไก่
ไก่ใส่
ปีค่ะ
ไก่ใส่หัวปี
ใช่ค่ะ หัวปีใส่ไก่
ไก่ใส่หัวปีหัวปีใส่ไก่
แตงกวารับไหมคะ แป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวกลับมานะคะ เอาอยู่นะคะ เดี๋ยวกลับมาเอาอยู่เดี๋ยว เห็ดฟาง ของกินเยอะแยะเลย แต่ไม่มีที่เราจะเอา เขาไม่กินของหมัก ของดองเขาไม่ให้กิน อันนี้โอ้ยนี่ปลาสลิด
เสีย
โอ้ยนี่แหละ น้อง น้องไม่มีขายแบบยังไม่ไอ้นี่หรอคะ หรอ
ก็ เสาไว้
ค่ะ
ก็เสาไว้กันเขาไปเอาผักไว้ก็เสาไว้
3 วันเหรอ
ไม่ใช่ก็เสาไว้กับเจ้าของเขาจะเอามาให้ไง
อ๋อ อยากได้แบบแดดเดียวสดๆนะไม่มีใช่ไหม แล้วนี่ตัวเท่าไหร่กันนี่
50
เอาให้ตัวหนึ่งแล้วกัน เอาตัวนี้ตัวนี้ พ่อมา
ขายนี่ขนมก็มีนะ
อันนี้
อันนี้ปลาช่อนเด็ดเดียว
ปลาช่อนแดดเดียว โอ้ น่าอร่อยนะ แต่เอาอันนั้นแหละขอบคนเดียวเอง50เนาะ โอเค ไม่เป็นไรวางไว้ก่อน ลองดู ปลาน่ากินน่ากินขอถ่ายหน่อยนะ ขอถ่ายรูปหน่อย โฆษณาให้เผื่อเพื่อนมา
ตัวนี้ออก
อันนี้ปลา น่ากินทั้งนั้นเลย อันนี้ ปลาทู ข้าวเหนียวหน่อไม้ อุ้ยอันนี้มีผักกระถินด้วย ผักกระถินน่ากิน หมดแล้วหาปลาสลิดสดๆไม่มีไม่เจอ เดินหาปลาสลิดไม่เจอไม่มี